ทัพเรือภาคที่ สอง พร้อมด้วยสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยได้มีการมอบรางวัลให้กับบรรดานักกีฬาที่ชนะในการแข่งขันเรือใบสงขลารีกาต้าครั้งที่ สาม ค่ะ ไปที่ลานดนตรีและวัฒนธรรมเทศบาลนครสงขลาที่ตำบลบ่อยางจังหวัดสงขลาค่ะบรรดานักกีฬาแข่งเรือใบจากทั่วประเทศร่วมพิธีรับมอบเหรียญและโล่รางวัลหลังเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันเรือใบสงขลารีกาต้าครั้งที่ สาม เป็นกิจกรรมที่ทัพเรือภาคที่ สอง ร่วมกับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดสงขลาการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา
จัดปีหน้าค่ะ
จัดปีไหนใครตอบได้
และเทศบาลนครสงขลาได้ร่วมกันจัดขึ้นนะคะมีเรือใบเข้าร่วมทั้งหมด
อันนี้เรามี
สี่สิบสาม ลำด้วยกันค่ะท่ามกลางบรรดากองเชียร์มาให้กำลังใจกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะ ทางด้านพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยนายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยท่านก็พูดถึงการแข่งขันครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมกีฬาเรือใบซึ่งเป็นกีฬาทางน้ำที่สนุกท้าทายความสามารถสร้างเสริมการตัดสินใจการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายให้กับบรรดาเด็กเยาวชนรวมทั้งประชาชนทั่วไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายทะเลนะคะ สำหรับสงขลารีกาต้าครั้งที่ สาม แบ่งการแข่งขันออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกันค่ะมีการแข่งขันเรือใบประเภทออปติมิส อิลกาโฟ อิลกาซิก อิลกาเซเว่น และมีกีฬาสาธิตประเภทผู้พิการด้วย
ครับ ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนักกีฬา